ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ธงฟ้าโนนสง่าก็จะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้พี่หมอนำอะไรมาแนะนำพี่น้องเราคะ
ต้องถามเชฟใหญ่เลย
เชฟใหญ่เชฟใหญ่แนะนำก่อนบอกกัน
โอท็อปน้ำพริก
มีน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกเผา
ค่ะ
แล้วก็แจ่วบอง
ค่ะ
แจ่วบอง
นะคะ มีน้ำพริกปลาแห้ง
ค่ะ ปลาแห้งนะคะ
ชิมนะคะมาชิม
ก็จะเป็นกระปุกใหญ่ๆอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งเป็นกระปุกเล็กๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
จะได้สะดวกซื้อกันหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ต้องซื้อหรอกค่ะเรามีบัตรสวัสดิการอยู่แล้ว
เรามีบัตรโอ้สุดยอดเนาะ
ไอ ไอ
<laughs> ค่ะก็จะเป็นกระปุกเล็กๆอย่างนี้นะคะ
คุณหมอน่าจะน่าจะน่าจะไอ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสติกเกอร์แปะ
มี อืมว่ามันตัวนี้ปลา
ค่ะ มีสติกเกอร์แปะ
ย่างอะไรล่ะชื่อ
ค่ะ
ใช่
ชื่อ
พริก
ใช่ใช่
ของมัน
เผานี่
ใช่ค่ะแต่
อ่า
อันนี้แจ่วบอง
สติ๊กเกอร์มันทำไม่ทันมันมีตัว้
โอ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเขียนเดี๋ยวจะเขียนที่
เก่า
เขียนตรงนี้ก็ได้เราจะได้
ฝาให้
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแยกหมวดหมู่ก่อนนะคะ
ค่ะ
หมวดหมู่
ค่ะ
เพราะว่า
ได้
พอดีทำสดๆมาเลยนะคะพี่น้องค่ะ
อืมเราจะได้แนะนำลูกค้าได้
อ่าน้ำพริกมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดศรีสะเกษจ้
อ่าศรี
ศรีสะเกษ
า
สะเกษ
ค่ะพี
ศรีสะเกษนะคะ
่ พี่น้องอุบลพี่น้องอุบลต้องมาอุดหนุนแล้วนะคะพี่น้องศรีสะเกษของเรามีน้ำพริกนะคะต้องมาอุดหนุนกันแล้วมาชิมกันนะคะ
นะ
ค่ะ
ไป
ก็วันที่สิบสองพรุ่งนี้เราเริ่มรูดบัตรแล้วนะคะเราก็จะมีน้ำพริก
นะคะ
อ่าน้ำพริกให้พี่น้องของเรารูดนะคะ
เดี๋ยวคืนนี้ต้องมา ช่วยกัน
ค่ะ
แบ่งละ
ค่ะ
ค่ะ
บรรจุ
นะคะหกร้อย
ช่วยกัน
จ้าจ้า
บัตรแปดร้อยได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทบัตรเจ็ดร้อยได้เจ็ดร้อยนะคะพรุ่งนี้เริ่มรูดได้แล้วแล้วก็
ค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย
สินค้าที่แนะนำในครั้งนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะทีมงานของคุณหมอเปิ้ลนะคะก็จะนำน้ำพริกอร่อยๆมาให้พี่น้อง
หมอนิชาดา
ได้ทานคุณหมอนิชาดาของเราหรือว่าหมอเปิ้ลของเรานั่นเองนะคะ
อันนี้น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาก็มี
ตัวเทสชิม
ค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
มีแมงดาไหมคะอยู่นี่มี
มีแมงดา
แมงดา
มีแมงดา
ไหม ไม่มีแมงดาเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เอามา
เอาอีกครั้งอีกครั้งน้ำพริกอะไรมั่งเอาอีกครั้งเอาเอาตอบหน่อยมีน้ำพริกอะไรมั่ง
บอก บอกได้ว่า
เผา
น้ำพริกเผา
ปลาแห้งปลาย่างแจ่วบอง
ค่ะ แจ่วบอง
ค่ะ
น้ำพริกเผา
ค่ะ
อ่ากุ้งนะคะ
น้ำพริกเผากุ้ง
น้ำเผากุ้ง
เผา
เอ๊ะนั่นเราเราได้ใส่มาไหมน้ำพริก
อ่า
แจ่วบองกระชาย
มีค่ะ
อ่า
อ่ามีน้ำ
แจ่วบองก
นี่
พริกแจ่วบองกระชาย
ระชาย
นาน
ด้วยนะคะ เพิ่มคุณค่าทางสมุนไพร
มีสองสูตร
นาน
เพราะกระชายเนี่ยมีประโยชน์เยอะมาก
นาน
เพิ่มมวลกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรง
เออ อ่าต้องฟังจาก
นาน
วัยทองนะคะ
คุณหมอนะคะ
อาหารเพื่อสุขภาพ
แล้วที่สำคัญกินแล้วคึกนะคะ
อ่า อันนี้ต้องลอง <laughs> อันนี้จะลองเองเลย
คุณ คุณคุณสาคุณสามีต้องต้องทานอย่างนี้เออ
คุณสามีต้องทานใช่ไหมพี่
คุณแม่บ้านต้องจัดหาให้
<laughs> ค่ะงั้นก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ขอแนะนำน้ำพริกแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีพี่น้องของเราทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย